วันนี้คุณหมอจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงถ้าสังเกตจากภายนอกนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีเปลือกตานะคะ ตกลงมาปิดตาดำหรือมีการแบบยกคิ้วช่วย บางคนอาจจะเป็นหนึ่งข้างหรือสองข้าง ส่วนมากแล้วอาจจะเป็นโดยกำเนิดนะคะ หรือบางคนก็คือเป็นเมื่ออายุมากขึ้นหนังตาเราตกย้วยมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะขยี้ตาเป็นประจำหรือใส่คอนแทคเลนส์นานนะคะ หรือบางคนอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่ทำให้เปลือกตามีผังผืดแล้วก็เนื้อเยื่อเปิดปิดลูกตาไม่สามารถลืมได้เต็มที่ก็ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้นะคะ ส่วนการผ่าตัดแก้ไขนะคะ ก็จะมีการเย็บยกมัดกล้ามเนื้อขึ้นเพื่อให้ลืมตาได้สวยงามมากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่แก้ไขออกมานะคะ จะแก้ไขออกมาได้ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เราเป็น อย่างเช่นบางคนเป็นแค่ เกรดน้อยๆประมาณเกรด1เกรด2ก็สามารถแก้ไขออกมาให้สวยเหมือนเคสปกติที่ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้นะคะสำหรับใครที่มีความสงสัยว่าตัวเองมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือเปล่าหรืออยากแก้ไขนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ที่ฑิตาคลินิกนะคะ สาขาอุดรตั้งอยู่ที่โครงการแอดพงประกายนะคะ ส่วนสาขาขอนแก่นตั้งอยู่ที่ตลาดจอมพลนะคะ